มาเรามาสนุกสนานหันษาสัตว์ป่าน้อยนานาเลิงล่าลิลากันไป มาเรามาเจ้านี่ตัวเล็กเจ้านั่นตัวใหญ่ คอสั้นคอยาวก็ไม่เป็นไร เป็นเพื่อนกันได้ เพราะใจ เราสดใส เพราะใจ เราสวย Blink blink ชาลาลา blink blink ชาลาลา blink blink ชาลาลา blink blink ชาลาลามาเรามาสนุกสนานหันษา สัตว์ป่าน้อยนานาเลิงลาลิลากันไป มาเรามาเจ้านี่ตัวเล็กเจ้านั่นตัวใหญ่
บิงบิงลาลาลาบิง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 ชาลาลาลาบิงบิงวันนี้เสนอตอน นักร้องเสียงใส วิ
อะไรเอ่ยหลังคามุงระเบื้องเดินเชื่องเชื่องตามกันไป
หมูมาฉันตอบได้เต่าเชื่อ
อ้าวคิด ยอมเปล่า
ไม่ยอมยังไงฉันก็ไม่ยอม
เดี๋ยวก่อนนะหยุดทายปัญหาแป๊บนึงก่อน นั่นเขาดูอะไรกันน่ะ
ว้าว
อะไรเหรอขอฉันดูมั่งสิ ประกวดร้องเพลงชิงรางวัลพร้อมเป็นตัวแทนโรงเรียนส่งตรงไปประกวดระดับเขต
ประกวดร้องเพลงเหรอฉันขอผ่านนะ
ฉันก็ไม่ไหว ฉันก็เหมือนกันถ้าประกวดชายงามแล้วก็ไม่แน่
แต่ฉันว่าฉันจะลงแข่งละ
เธอเนี่ยนะ
ใช่ ระดับเขตชนะถึงเวลาแจ้งเกิดดาวดวงใหม่แล้ว บิงบิงชาลาลาลาบิงบิงชาลาลาลาบิงบิง
บูบูแม่บอกตั้งกี่ครั้งแล้วว่าไม่ให้ร้องเพลงในบ้าน
โธ่ แม่ก็ น้องดาวจ๋าอดใจรอฟังเพลงเพราะๆต่ออีกแป๊บนึงนะ พร้อมแล้วจ้า ลิงลิงลาลาลาบิงบิง บิงบิงชาลาลาลาบิงบิง ลิง บิงชาลาลาลาบิง ลาลาลาบิง บิงบิง ลิงลิงลาลา บิงบิง
แปลกดีนะ เมื่อกี้เราหอนอยู่ที่บ้าน แล้วตอนนี้ก็มาเดินอยู่นี่ นั่นน่ะสิ หอนนานๆก็หาอะไรเย็นๆกินให้มันชุ่มคอหน่อย โอ๊ย อย่างน้อยก็มีน้ำเย็นๆให้กิน ใช่ ชุ่มคอ ชื่นใจ
เหตุไม่คาดฝันสร้างความเสียหายครั้งใหญ่ให้กับเมือง ไม่มีใครระบุสาเหตุได้แน่ชัด ว่าอะไรเป็นสาเหตุให้พวกค้างคาว เกิดอาการคลุ้มคลั่งแบบนี้
นี่เธอ ลูกเราไปไหนเนี่ย
นั่นสิ
บูบู เรียกประชุมด่วนมีอะไรเหรอ
คือฉันยังไม่แน่ใจนะว่าร้องเพลงดีพอหรือยังเพื่อพวกเธอจะมีวิธี
บูบู บอกตรง เสียงเธอน่ะมัน ก็ไม่แย่นักหรอก แต่ถ้าคิดจะลงแข่งแล้วก็ ฉันว่าเธออย่า
อย่าหยุดแค่ดี แต่ต้องมุ่งมั่นเต็มที่ทำให้ดีเยี่ยม ใช่ไหม
ใช่แล้ว ฉันต้องฝึกฝึกและฝึกให้เป็นสุดยอดนักร้องให้ได้ ที่โล่งๆแบบนี้ล่ะ เหมาะสุด
มาเรามาสนุกสนานหันษา
โอ้
สัตว์ป่าน้อยนานา
เพราะจัง
เริงร่า
ใช่ นี่คือเสียงของสุดยอดนักร้องที่ไพเราะในสามโลกไม่มีใครเทียม เขาคือเสียงที่วิบแวววาว
เสียงทิพย์วิบแวววาว
เป็นเพื่อนกันได้ เพราะใจเราสดใส เพราะใจเราสดสวย ขอบคุณ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณอย่างสุดหัวใจ
สุดยอดไปเลย ไม่เคยฟังอะไรที่เพราะเท่านี้มาก่อน
เดี๋ยว เธอเป็นใครน่ะ
หนูชื่อบูบูค่ะ หนูอยากเป็นสุดยอดนักร้องเหมือนพี่ พี่ทำยังไงเหรอคะ คือ ถ้ามันเป็นความลับก็ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวสิ ฉันว่าที่ฉันเสียงดีน่าจะเป็นเพราะ น้ำค้างยามเช้า ใช่ใช่ แค่น้ำค้างอันเย็นใส เสียงเราก็จะใสเย็นเหมือนน้ำค้างไง
น้ำค้างเหรอคะ ขอบคุณค่ะพี่ น้ำค้าง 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 เรื่องง่ายๆแค่เนี้ยทำไม ฉันถึงไม่รู้ เท่านี้น่าจะพอนะ
อ้าว มีใครสงสัยบ้าง
ครูฮิปฮอปคะ อะไรเอ่ย หลังคามุงกระเบื้อง เดินเชื่องเชื่องตามกันไป
ฮ่าโอเค แค่นี้ก่อนนะ พักเที่ยงได้
เฮ้
แล้วตกลงมันคืออะไรอ่ะ
ไม่ไปกินเหรอบูบู
พวกเธอไปเถอะ ฉันไม่ค่อยหิว ฮ่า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  บลิงเฮ้ย บิง
อะไรนะที่ทำให้บูบูเป็นแบบนี้ ติ๊กตอก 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 รู้แล้ว เป็นเพราะเธอไม่กินอะไรทั้งวัน ดื่มแต่น้ำค้าง แรงก็เลยหมดเกลี้ยง เสียงหายหมดไงล่ะ
บูบู เธอต้องหยุดไว้แค่นี้นะ ก่อนที่อะไรอะไรจะยิ่งแย่
ใช่ สัญญานะ ว่าจะไม่ลงแข่ง
ดีแล้วแหละ เราไปกันเถอะ บูบูจะได้พักผ่อน
ฮัลโหล ยังจำได้ไหม เสียงใครคนหนึ่ง ฉันมานี่ก็เพราะฉันมีแผนที่เด็ดดวงสุดๆ เธอจะชนะการประกวด ส่วนฉันก็จะได้รับเงินรางวัล รับรองว่าไม่พลาดแน่
และต่อจากนี้ก็ถึงนักร้องคิวสุดท้ายในรอบคัดเลือกบูบู
เอ้า ไงเป็นงี้ไปได้อ่ะ
นั่นเด้บูบูบอกว่าจะไม่ลงแข่งเนี่ย
มาเรามาสนุกสนานหันษา สัตว์ป่าน้อยนานาเริงร่าละลากันไป มาเรามาเจ้านี่ตัวเล็กเจ้านั่นตัวใหญ่
ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ
ความจริงก็คือเสียงที่ได้ยินนั่นไม่ใช่เสียงของหนูค่ะ ที่จริงผู้ที่ร้องก็คือ เสียงทิพย์วิบแวววาว
เสียง
ทิพย์วิบแวววาว
โหยแม่ช้างน้อย เธอติ๊งต้องหรือเปล่าเนี่ย เกือบจะชนะอยู่แล้ว ดันเฉลยซะหมดเปลือก โอ้ยวัยรุ่นเซ็งผู้ใหญ่ก็เซ็งเซ็งกันไปหมดเลย
ขอโทษค่ะ
อย่าคิดมากเลยนะบูบู คิดไปก็ย้อนกลับไปแก้อะไรไม่ได้
หนูรู้ ครูคงผิดหวังในตัวหนูมาก ครูจะไล่หนูออกจากโรงเรียนไหมคะ
ไม่หรอกบูบู รู้ไหม เธอเป็นเด็กที่กล้าหาญมาก เมื่อทำผิดก็ยอมรับผิดและขอโทษ ที่ครูมาเนี่ยไม่ใช่จะมาต่อว่าเธอหรอก แต่จะมาบอกว่า การร้องเพลงต้องฝึกตั้งแต่พื้นฐาน ไม่มีทางลัด และไม่มีของวิเศษใดๆ ที่จะทำให้เสียงดี ร้องเพลงเพราะถ้าเธออยากเป็นนักร้องจริงๆ ครูจะสอนให้
จริงหรือคะครู สอนหนูนะสอนหนู
เย้ สุดยอดไปเลย
พอก่อนบูบู
ทำไมล่ะคะคุณครู
ก็นี่มันความฝัน เธอยังไม่ได้เริ่มฝึกเลย มันแค่มโนรู้ไหม
จริงด้วย งั้นเราเริ่มฝึกกันได้หรือยังคะ
ถ้าเธอพร้อม ครูก็พร้อม ว่าไง
พร้อมค่ะ
งั้นว่าตามนะ โด เร มี
โด เล มี
โดเรมีฟาซอน
โดเลมีฟาซอน
โดเรมีฟาซอนลาทีโด
โดเลมีฟาซอนลาทีโด
ขอผมหัดด้วยคนจะครับ
ผมด้วย
หนูด้วย
ได้เลย งั้นว่าตามพร้อมๆกันนะ โด เรมีฟาซอนลาที โด
โด เลมีฟาซอนลาทีโด
แล้วตกลงหลังคามุงกระเบื้องเดินเชื่องเชื่องตามกันไปนั่นมันอะไรอ่ะ
เฉลยให้ก็ได้
เพื่อนกันนะเรามาเป็นเพื่อนกัน สนุกสุขสันต์ทุกวันเป็นเพื่อน เรียนรู้กันไป เรียนรู้กันมา สนุกสุขใจร่าเริงแจ่มใส เรามาเป็นเพื่อนกัน เรามาเรียนรู้กัน เรามาเป็นเพื่อนกันเธอมาเป็นเพื่อนฉันเพื่อนกันทุกวันเพื่อนกันทุกเวลา เพื่อนกันนะเรามาเป็นเพื่อนกัน สนุกสุขสันต์ทุกวันเป็นเพื่อน เรียนรู้กันไป เรียนรู้กันมา สนุกสุขใจร่าเริงแจ่มใส เรามาเป็นเพื่อนกัน เรามาเรียนรู้กัน เรามาเป็นเพื่อนกันเธอมาเป็นเพื่อนฉันเพื่อนกันทุกวันเพื่อนกันทุกเวลา